สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับล้อที่เห็นในภาพนะครับ ก็คือล้อตัว Token ตัวท็อปนะครับเขาเรียกว่ารุ่น C52 หรือตัว Token Konax Pro ความสูง 52 มิลนะครับสำหรับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อหน้านะครับ ตัวล้อตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของ Token นะครับซึ่งจะมีคุณภาพของเกรดคาร์บอนที่แตกต่างจากตัวทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ลูกปืนตัวนี้ก็จะใช้ลูกปืนตัวพรีเมียมนะครับ เป็น premium bearing ตัวท็อปสุดก็เป็นตัว TFT เอาละครับก่อนอื่นผมแจ้งราคาให้ทราบก่อนละกัน ราคาตัวนี้อยู่ที่ราคา 33,000 บาทนะครับผม แล้วก็สำหรับสเปคคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ให้ฟังนะครับสำหรับสเปคคร่าวๆตัวนี้นะครับก็คือตัวล้อตัวนี้เป็นตัวล้อ Made in Taiwan นะครับเป็น UCI Aprroved นะครับขอบล้อนะครับจะเป็นลักษณะ Conti Fiber เหมือนกับตัว C45R นะครับแล้วก็ขอบสูง 52 มิลตรงนี้ 52 มิลบางคนอาจจะว่าสูงไปบางคนก็บอกว่ากำลังพอดี อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ แต่สำหรับผมผมว่า 52 นี่ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ แล้วก็ขอบในนะครับ ตรงนี้กว้างอยู่ 20 มิล ตัวนี้รองรับยางตั้งแต่ 25-32 มิลนะครับ แล้วก็ขอบนอกเนี่ย จะกว้างอยู่ 27.4 ตัวนี้เป็นยางงัดนะครับ โดยล้อตัวนี้จริงๆจะมี 2 เวอร์ชันให้เลือกก็คือมีทั้งล้อแบบ ดิสนะครับ แล้วก็ริมเบรกในตัวที่รีวิวตัวนี้จะเป็นริมเบรกนะครับซี่ลวดตัวนี้เป็นซี่ลวดแบบ Sapim นะครับ cx-ray นะครับ ก็เป็นตัว ซี่ลวดที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับสำหรับล้อเนี่ยน้ำหนัก 2 วงรวมกันนะครับ อยู่ที่ 1,452 กรัม โอเค เดี๋ยวผมขอพามาดูล้อหลังนะครับ จุดเด่นของล้อตัว Token ตัวนี้นะครับ ก็คือดุมจะเป็นดุม Token ตัวท็อปนะครับ แล้วก็ตัว โม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเขาจะพิมพ์ไว้เลยว่าเป็น TFT โดยปกติเดี๋ยวผมขอกล่าวให้ฟังนิดนึงก็คือ ลูกปืนของ Token เนี่ยมันจะแบ่งลูกปืนเซรามิกจะแบ่งอยู่เป็น 2 เวอร์ชันนะครับ คือ TBT ก็เป็นตัวมาตรฐานของเขา ส่วน TFT เนี่ยคือตัวพรีเมียมนะครับ ตัวเป็น premium bearing นะครับ ก็คือมันจะลื่นกว่าแล้วก็แข็งแรงกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็น แต่สำหรับตัว Konax เนี่ยจะให้เป็น TFT มาเลยนะครับสำหรับล้อตัวรุ่นนี้ที่เขาให้ชื่อว่า Konax นะครับ หลายๆคนสงสัยว่า Konax มาจากอะไร มันก็คือมาจากโปรแกรมการแข่งขันนะครับของ Iron Man นะครับที่ไคลัวโคนานะครับ ตัวนี้มันก็เลยเป็นล้อที่ลักษณะได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่ระลึกในเป็น Hall of Fame สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ถ้าเป็นล้อริมเบรกเขาจะให้ตัวผ้าเบรกคาร์บอนมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ล้อรับประกัน 3 ปีนะครับ มีถุงใส่ล้อกระเป๋าใส่ล้อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะให้แกนปลดมาด้วยนะครับ ถ้าหากเป็นดิสเบรกจะไม่มีตัวแกนปลดมาให้นะครับ ล้อตัวนี้ถือว่าค่อนข้างเบามากนะครับ ก็สำหรับ หลายๆ คนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าล้อตัวนี้มันจุดเด่นคืออะไรนะครับ อันดับแรกก็คือมันเป็นล้อลักษณะเป็นลักษณะล้อ aero นะครับ มันจะให้ความ aero ค่อนข้างสูง ตัวนี้เขาใช้โปรแกรมในการออกแบบนะครับที่ตั้งชื่อว่า CFD นะครับก็คือ Computational นะครับ Fluid Software นะครับ ตัวนี้เป็นล้อที่ได้รับการออกแบบด้วย Software Analysis ของอย่างดีนะครับของทาง Token เขานะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมอ่านมาตรง detail ก็รู้สึกแปลกใจมากครับ เขาบอกว่าล้อเขาตัวนี้เครื่องมือตัวเครื่อง CNC ที่ใช้ในการผลิตเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็น weapon grade นะครับ ก็คือแบบเดียวกับที่เขาใช้ทำพวกอาวุธนะครับ อาวุธสงครามหรืออาวุธปืนนะครับ ก็คือล้อตัวนี้ใช้เครื่อง CNC ในเกรดระดับนั้นเลย เพราะฉะนั้นมันจะให้ความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของดุมแล้วก็ส่วนต่างๆนะครับ ล้อตัวนี้เป็น Conti Fiber นะครับ ก็คือเป็นลักษณะไฟเบอร์แบบทอ เพราะฉะนั้นมันจะให้น้ำหนักที่เฉลี่ยเท่ากันทั้งวงนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการที่ว่าจุดไหนหนากว่าหรือจุดไหนบางกว่า เพราะฉะนั้น เรื่องความ balance ของตัวล้อนะครับ จะค่อนข้างดีนะครับ ล้อตัวนี้ ก็อย่างที่บอกครับมันคือตัวท็อปของทาง Token โดยจริงๆแล้วในต่างประเทศล้อตัวนี้มันจะมีอีกความสูงหนึ่งก็คือ 76 มิลนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงโม่กันนะครับ ว่าล้อตัวนี้เสียงโม่เป็นยังไงนะครับ เสียงโม่ตัวนี้ก็จะมาแบบเงียบๆสุภาพสุภาพนะครับ ไม่ได้ดัง เสียงดังมากนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบล้อที่แบบเงียบๆนะครับ ก็คือมันไม่ได้เงียบจัดนะครับ แต่ก็ลื่นดีพอสมควรเป็นลูกปืนเซรามิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการดีไซน์ของเขานะครับ ตรงนี้ก็ล้อตัวนี้จะมีลายนะครับ ลายตอนนี้ตอนแรก ๆ ดูหลายคนจะคิดว่ามันเป็นสติกเกอร์แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ มันเป็นลายสกรีนลงไปนะครับ นี่ครับตัว Konax Pro นี่ก็เป็นไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้มันจะคือสกรีนเข้าไป ตัวร่องๆนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะเป็นสกรีน ก็เป็นล้อที่ดูออกมาได้สวยงามนะครับ เวลาใส่ยางแล้วก็อยู่ที่รถเนี่ย ก็เท่าที่ลองดูก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับผม